โอ้ให้เราชื่นใจกับว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดจากบุญสัมพันธ์มันไม่ใช่บาปสัมพันธ์เลยที่ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้มาเจอกันแล้วก็ทำให้อาตมาเนี่ย โห เหมือนอาตมาเนี่ยต้องไปเตรียมตัว นะไม่ใช่ว่าเตรียมตัวมาได้มาแสดงธรรมได้เพราะแค่ เตรียมตัวแค่แป๊บเดียวนะอาตมาต้องไปเตรียมตัวไปปฏิบัติกับพระอาจารย์ใหญ่ต้อง3 พรรษาอาจารย์เรวตะต้อง2 พรรษาใช่ไหมต้องไปอยู่ที่พม่ามาต้องนานไปนั่งสมาธิมาเป็นหมื่นๆชั่วโมง นะต้องไปศึกษามากมายนะเพื่อมาเจอเราแค่เนี้ยเพื่อมาแสดงธรรมให้เราแค่เนี้ยแล้วก็มีเรื่องตลกอยู่อันหนึ่ง ที่ น่าคิดนะจากครูบาอาจารย์ พระอาจารย์เรวตะเนี่ยนะท่านพูดภาษาไทยได้นะแล้วก็ท่านก็น่ารักมากเลยที่เป็นครูบาอาจารย์ที่พระอาจารย์ใหญ่ส่งให้มาอยู่เมืองไทยเนี่ย คนแรกรูปแรกเลยความที่อาตมาเนี่ยใกล้ชิดกับท่านมากแล้วก็พยายามติดตามท่านมาตลอดตามท่านไปถึงพม่าปฏิบัติกับท่านเนี่ย2 ปีเนี่ย โดยที่ว่าท่านเนี่ยไม่เกือบจะไม่ไปไหนเลยเจอท่านเกือบทุกวันเลย เรียกได้ว่าเราเนี่ยโชคดีมากพอเจอครูบาอาจารย์แล้วเราเกาะติดกลัวท่านจะหนีไป นะพอท่านจะต้อง หนีไปก็เราในใจหายเลยยังต้อง มีอยู่ช่วงหนึ่งท่านจะต้องไปช่วยพระอาจารย์ใหญ่ที่ประเทศเวียดนามนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย พระอาจารย์ใหญ่ไปไม่สบายหนักที่เวียดนามเพราะว่าท่านก็ตรากตรำมากเหนื่อยมากทำงานจนลืมตัวเลยเผยแพร่ทำจากอเมริกาไป อินโดนีเซียจากอินโดนีเซียไปเวียดนามแล้วก็ไม่ได้หยุดเลยจนกระทั่งท่านก็อายุ80กว่าแล้วก็เลย ลืมตัวไปว่าอายุ80แล้ว ไม่ได้พักผ่อนบินไป เปลี่ยนเวลาเงี้ยเลยเป็นสโตรกเลยดีนะเป็นแค่ขั้นที่1เราก็เลยเห็นเลยว่า ครูบาอาจารย์เนี่ยก็ไม่ได้อยู่รอเราจริงๆหรอก งั้นเราต้องรีบขนขวายในการที่ได้เกิดมีโอกาสแล้วนะ แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่า ท่านก็มาปรารภว่า เนี่ยที่ท่านพูดภาษาไทยได้นะแล้วก็ ที่ท่านพูดได้เนี่ยเพราะช่วงหนึ่งเนี่ย ที่ประเทศพม่าเนี่ยมีวิกฤตทางการเมืองเมื่อสัก25 ปีที่แล้วหรือไงเนี่ยประมาณปีสัก30ต้นๆเนี่ย ท่านเนี่ยหลบภัยลี้ภัยจากพม่า มาอยู่กับพ่อของท่านที่ ขุนยวมหรือที่บ้านเราเนี่ยที่แม่ฮ่องสอนเนี่ย บิดาของ ท่านอาจารย์เรวตะเนี่ยเป็นคนไทยโยมแม่เนี่ยเป็นคนเมาะลำแหม่งนะ ก็เลยเป็นเหตุให้ท่านเนี่ยได้เรียนภาษาไทย อยู่ประมาณ1 ปีตอนนั้นเนี่ย ท่านอาจารย์เรวตะก็ไม่รู้หรอกว่า ทำไมต้องมาเรียนภาษาไทยที่เมืองไทย ไม่มีเหตุนะก็มาเรียนจนกระทั่งท่านเป็นคนที่มีความแตกฉานในเรื่องภาษาก็เรียนแล้วก็ทิ้งไว้อยู่ตั้งนานจนกระทั่งมาบวชนะจนกระทั่งมาอยู่กับพระอาจารย์ใหญ่เนี่ยจนพรรษาที่10กว่าถึงมาเมืองไทยถึงค่อยๆได้มาใช้ นะแล้วก็ได้มาเมืองไทยตอนนั้นก็ยังไม่คล่อง ท่านก็เลยมานึกว่าอ๋อที่ต้องมาเรียนภาษาไทยเนี่ยก็เพราะเตรียมที่จะนำพระธรรมคำสั่งสอนมาเผยแพร่แต่แค่นั้นยังไม่พอ ท่านก็บอกว่าที่ผมเนี่ยไปเรียนภาษาไทยหรือต้องไปมีภาษาไทยเนี่ยเพราะผมเนี่ยมีกรรม ที่จะต้อง มาสอนท่านโพธิญาณ เจาะจงมาที่อาตมาเลยเพราะอาตมาเป็นพระรูปเดียวเนี่ยที่เรียนได้ต่อเนื่องกับท่านมากที่สุดท่านบอกว่าเนี่ยแหละ เป็นเพราะว่าจะต้องมาสอนท่านโพธิญาณท่านโพธิญาณะเนี่ยก็เลยจะต้องไปเรียนภาษาไทย และในที่สุดแล้วเนี่ยก็เป็นเพราะว่าบุญของพวกเราหรือเปล่านะอาตมาเนี่ยจะต้องไปเรียนกับพระอาจารย์เรวตะต้องไปเรียนกับพระอาจารย์ใหญ่ เห็นไหม แล้วไม่ใช่บุญของพวกเราเหรอเนี่ยที่ทำให้พระพุทธเจ้าต้องตรัสรู้เนี่ยจริงๆแล้วบุญของเรานะ พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้และแสดงธรรมทิ้งไว้ไม่รู้เท่าไหร่นะมีกี่คนเนี่ยที่จะมีบุญได้ไปใกล้ชิดแล้วก็นำมาสดับแล้วก็มาทรงจำแล้วก็นำมาปฏิบัติ เห็นไหม มันเป็นบุญของใครอ่ะนะบางทีนึกดูให้ดีๆนะ อันนี้ก็เล่าให้เราฟังให้เราเห็นถึงเหตุและผลของการทำบุญดีมาก่อนการต้องตนไว้ชอบแล้วก็ได้มาอยู่ในที่อันควรทั้งหลายแล้วเราก็ได้บูชาผู้ที่ควรบูชาได้คบบัณฑิตไม่คบคนพาลนี่แหละก็เลยส่งผลมา